สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับชมในอีกด้านหนึ่งจากประเทศมหาอำนาจแห่งนี้ ที่น้อยคนนักที่จะได้เห็นในมุมนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ สหรัฐอเมริกา ประเทศในฝันของผู้คนจากทั่วโลก ผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาที่นี่ เพียงเพื่อต้องการสร้างรากฐาน และสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบณที่แห่งนี้ เป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจำนวนอัตราประชากรของบุคคลไร้บ้านมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นถึง 100% บุคคลกลุ่มนี้ไม่ใช่ผู้ลี้ภัยหรือผู้อพยพ แต่จากเกือบทั้งหมดเป็นพลเมืองชาวอเมริกัน สาเหตุหลักๆส่วนหนึ่งนั้นอาจเกิดขึ้นได้จากเมื่ออายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ วัยรุ่นชาวอเมริกันถือว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว สามารถทำงานได้ ดังนั้นเมื่อทำงานเลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว วัยรุ่นกลุ่มนี้จำเป็นต้องย้ายบ้านออกจากครอบครัวของตัวเอง เพื่อหาที่พึ่งพิงและเลี้ยงดูตัวเองต่อไป และจากสถิติอย่างไม่เป็นทางการ ขณะนี้จากทั่วประเทศบุคคลกลุ่มนี้มีอัตราสูงถึงเกือบ 600,000 คนโดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง และจะเป็นบุคคลช่วงอายุ 30-50 ปีเป็นจำนวนมาก คนไร้บ้านมีหลายที่มาและเหตุผล แต่ปลายทางของทุกคนจบลงที่เดียวกัน คือข้างถนน และอาชีพส่วนใหญ่ของคนกลุ่มนี้นั้น คือการขอทาน และบางส่วนอาจนำมาซึ่งการค้ายาเสพติด ไม่มีเส้นแบ่งที่แน่ชัดนัก ระหว่างคนไร้บ้านกับคนขอทาน บางคนอาจจะยังชีพด้วยเบี้ยสวัสดิการช่วยเหลือจากรัฐบาล และบางคนอาจใช้อาชีพขอทานเป็นหลัก ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้เร่งจัดการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือบุคคลกลุ่มนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อย่าง 100% โดยบุคคลเหล่านี้จะอาศัยสถานที่สาธารณะ เช่น คาสิโน ห้างสรรพสินค้า เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการชำระล้างร่างกาย หรือใช้เพื่อขับถ่าย
ประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำประเทศหนึ่งที่สูงที่สุดในโลกนะครับ กับมีจำนวนประชากรของบุคคลไร้บ้าน และบุคคลว่างงานอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผม
ไม่ใช่ทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ ที่จะเกิดมาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความแตกต่าง ความหลากหลาย ดังนั้นนะครับ ควรจะเป็นในสิ่งที่เราเหมาะสม เป็นในสิ่งที่เราควรเป็น สำหรับวันนี้กระผม Cameron Dicer และทีมงานของเราทุกคน ขอขอบคุณท่านผู้รับชมที่ได้รับชมมาจนถึงตอนจบนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ